กลับมาแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยว คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะในรอบแรกนะเดี๋ยวเด็กๆจะได้ฝึกอ่านตามเด็กๆตั้งใจดูนะลูกนะภาพแรกที่เราจะฝึกอ่านกันนะคะก็คือภาพนี้นะคะคือ อ้อยนะคะต่อไป กล้วยนะคะสับปะรด ไข่ ไข่เห็นไหมคะเราจะมีภาพประกอบด้วยเด็กๆก็จะสามารถดูภาพแล้วก็อ่านคำไปได้ง่ายนิดเดียวนะคะต่อไปเป็น ปลา หญ้า ใบไม้และก็ข้าวนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์กันก่อนหลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับคำศัพท์เหล่านี้กันนะคะ อ่าเด็กๆจ๋าไหนเด็กๆอ่านให้คุณครูฟังหน่อยคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่าเยี่ยมมากต่อไปคำนี้ล่ะลูก
กล้วย
กล้วยเยี่ยมมากเลยต่อไปอันนี้ล่ะคะ
สับปะรด
สับปะรดเยี่ยมมากต่อไปคำนี้ล่ะคะ
ไข่
อ่าไข่เยี่ยมมากค่ะต่อไปอันนี้ล่ะคะ
ไข่
นั่นเองเยี่ยมมากเลยค่ะอ่าต่อมาข้างล่างอ่านว่าอะไรคะ
ปลา
เด็กๆอย่าลืมเป็นคำควบกล้ำนะคะจะต้องออกเสียงลอลิงด้วยอ่านว่าปลานะคะ
ปลาปลา
ปลา ต่อไปคำนี้คะ
หญ้า
เยี่ยมมากต่อไป
ใบ ใบไม
เยี่ยม้มากค่ะใบไม้และคำสุดท้ายอ่านว่าอะไรคะ
อ้า
ข้าวเยี่ยมมากเลยอ่านมาดูกันก่อน เขาให้คำเหล่านี้มาเพื่ออะไรเราไปดูคำถามข้างบน
ครูค่ะเมื่อกี้ขอโทษนะคะ เพราะเมื่อกี้มันไม่มีสัญญาณนะคะมันเข้าไม่ได้
เป็นเหมือนกันหมดลูกเป็นเหมือนกันหมดของคุณครูก็เหมือนกันไม่ต้องตกใจนะคะอ่ามาต่อกันลูกอ่ะ วันนี้เราจะทำอะไรเราจะมาจัดกลุ่มอาหารของคนและช้างลูก เมื่อกี้จากคำศัพท์นี้นะเราจะมาแยกแยะกันว่าอะไรเป็นอาหารของช้างและอะไรบ้างที่เป็นอาหารของคน และมีอะไรบ้างที่ทั้งคนทั้งช้างกินเหมือนกันเลยนะคะเรามาดูอันแรกแต่เดี๋ยวครูขออนุญาตย่อหน้าจอลงนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้มองทั้งคำแล้วก็ ช่องที่เราจะต้องนำไปเติมข้างบน อ่ะ เด็กๆลองตอบคำถามดูนะลูกนะลองตอบดูว่า อะไรบ้างที่ ช้างกินเป็นอาหารนะคะอ่ะอันดับแรกคุณครูถามว่า อ้อย ช้างกินอ้อยไหมลูก
กิน
เราก็จะเอาอ้อย
กินค่ะ
อ่าช้างกินอ้อยเราก็จะเอาอ้อยมาใส่ในช่องที่เป็น
เมื่อกี้มันไม่มีสีดำน้องก็เลยดู
ช้างใช่ไหมคะ แล้วกล้วยล่ะลูกช้างกินกล้วยไหมคะ
กิน
กินใช่ไหมคะช้างกินกล้วยด้วยนะคะ
แล้วอยู่โรงเรียนมี TikTok ให้ดูไหม
อ่าต่อไปล่ะลูก สับปะรดล่ะ
มีไหม
กินค่ะ
ไม่ไม่ตั้งใจทำตามครูนะมันเขียนไม่เสร็จนั่นนะเขียน
เยี่ยมมากเลย ช้างก็กินสับปะรดด้วยนะคะอ่ะต่อมามาดูที่ไข่ละลูกช้างกินไข่ไหมคะ
ไม่
ตัวยักษ์
ไม่
ไหมคะ อ่ะแล้ว
ตัวยักษ์หลังเออ
ใบไผ่ช้างกินได้ไหม
กล้วย
กล้วย
ข้างล่างลงไปน่ะกล้วย
กินได้
เนี่ยกล้วยอ่ะ
อ่าช้างสามารถที่จะกินใบไผ่ได้
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เออ
ช้างก็เออไผ่ก็เป็นอาหารของช้างนั่นเองนะคะ
ไม่คุณครูเขียนแบบนี้
นี้เราไปดูคำต่อไปลูกหญ้า ใช่ไหมคะช้างกินหญ้าไหมลูก
ไม่
จริงเหรอ
กิน กิน
เมื่อก่อน
กินครับ
กับอุ้มช้างคอยเกี่ยวหญ้าให้ช้างกินนะลูกนะหญ้าก็เป็นอาหารของ
เรารีบเขียนเร็วๆกล้วยไม่โทรไม่ไม่หันอากาศยังไงล่ะ
นะคะ ช่องของ
อ่ะอันนี้ไม่กัดอากาศหรอ
ไม่โทรไม่ไม่
นั่นเองนะคะอ่าต่อไป ใบไม้เหรอลูกใบไม้ช้างกินใบไม้ไหมคะ
ช้าจังเข้าไปิ
ก น
แล้วนั่นน่ะ
อ่าเยี่ยมมากค่ะ
ให้ดูด้วยนี่ตลอดเลย
ด้วยนะคะในบางชนิดใบไม้บางชนิดช้างสามารถที่จะกินได้เลย อ่ะแล้วต่อไปข้าวข้าวที่อยู่ในจานแบบนี้ช้างกินไหมลูก
ช้างกินไหมข้าวในจานอ่ะ
อืมไม่ ไม่
อ่า
ไม่กินนะคะช้างไม่กินข้าวในจานนะคะแบบนี้
เขียนแกชาประโยชน์เหรอ
เรามาสรุปกันลูก
กล้วยแล้วก็อะไรนั่นน่ะนั่นน่ะ
มีอะไรบ้างคะที่ช้างกินเป็นอาหารอะไรเอ่ยอันดับแรกคือ
อ้อย
เยี่ยมต่อไปคืออะไรลูก
กล้วย
กล้วยต่อไปคืออะไรคะ
สับปะรด
เยี่ยมมากค่ะแล้วมีอะไรอีกลูก
ไม้ไผ่
แล้วก็มีอะไรลูก
หญ้า
ว้าและอันสุดท้ายคืออะไรคะ
ใบไม้
เยี่ยมมากเลยนะคะอ่าทีนี้เราก็จะมาดูว่าคนกินอะไรได้บ้างลูก
คนกินอะไรได้บ้าง
อ้อยกินไหม
ข้าวไม่
ดูตามในนั้นน่ะ
เด็กๆคะเด็กๆเวลาที่เด็กๆไปตลาดนัดเด็กเคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำอ้อยคั้นไหมลูก
สับปะรด กล้วย
อืม
เคยเห็นไหม
สับปะรด ไม่เห็น ปลา
ไม่เห็นเหรอครูยุทธก็ขายที่ตลาดนัดเราเนี่ยครูยุทธก็ขายน้ำอ้อยคั้นนะคะ
เอา ไปจาก
อ่ามิฉะนั้น
ก็ยังไม่เสร็จหมดเลยนะ
อ้อย นะคะคนเราก็กินแต่กินในลักษณะที่เป็นน้ำอ้อยนะคะ มิฉะนั้นอ้อยก็ถือว่าเป็นอาหารของคนได้ด้วยนะคะ อ่าต่อไปกล้วยเหรอ
ดู
คนกินไหมคะกล้วย
กิน
เยี่ยมมากเลยนะคะกล้วยก็เป็นอาหาร
ใครๆก็กินกล้วย
ต่อไป สับปะรดละลูก
กิน
อ่าเยี่ยมมากเลยคนก็กินสับปะรดด้วยเหมือนกัน ต่อไปไผ่ต้นไผ่แบบนี้คนกินไหมลูก
ไม่
ต้นไผ่นี้คนกินไหม
คนไม่กินเนาะแต่ถ้าเป็นดอกไม้คนสามารถกินได้นะลูกนะแต่ทีเนี้ยไผ่ในที่นี้หมายถึงต้นไผ่แบบนี้คนไม่กินนะคะ
ไม่
อ่ะต่อไปอะไรเนี่ย ไข่คนกินไหมลูก
กิน
เยี่ยมมากค่ะคนกินไข่นะคะ
เพราะว่าต้องเอาไปทอดไข่
อ่าหลายคนชอบเลยนะคะทอดไข่ไข่เจียวไข่ดาวกินได้หมดเลย
โอ้ไม่ชอบ
ปลาแล้วลูก
แต่หนูชอบ
คนกินไหม
เอาดูให้มันเป็นช่องเหรอไหน
กินใช่ไหมคะ
สับปะรดเขียนเสร็จแล้วบ่
เด็กก็ตอบว่ากิน
สับปะรดเขียนเสร็จแล้วติ
ค่ะปลาก็เป็นอาหารของคนเหมือนกันต่อไปหญ้า
คุณครูครับให้เขียนเลยนะครับ
เดี๋ยวค่ะต่อไปหญ้าคนกินหญ้าไหมลูก
ไม่มีใครคนกินหญ้า
อ๋ออ่ะแล้วใบไม้ลูกคนกินใบไม้ไหมคะ
เราเด็กตัว
ไม่
ไม่
ไม่ค่ะนะคะ
เออ
ใครคนชอบกิน
เวลาเด็ก
ก็ดูไม่ออกสิมอง
ใบไม้
ๆไม่ค่ะไม่ครับนะคะอ่ะต่อไปข้าวล่ะลูกคนกินข้าวไหมคะ
ไม่เห็นบอก
กิน
เอาไหม
กิน
กินครับนะคะโอเคข้าวก็เป็นอาหารของคนเหมือนกัน อ่าทีนี้เรามาสรุปพร้อมกันนะคะคนกินอะไรเป็นอาหารบ้างลูก
คนกินอะไรเป็นอาหารบ้าง
ฮะ
อ้อย
อ้อย
คนกินอะไรเป็นอาหารบ้างดู
ค่ะ
กล้วย
อ้อย
กล้วย
กล้วย
สับปะรด
สับปะรด
รส
ไข่
ไข่
ไข
ปล่า
ปลา
ข้าว
แล้วก็
ข้าว
ปลาข้าว
อ้อย
ใช่ไหมคะ
หมู
เยี่ยมมาก
หมูต่อ
ค่ะเด็กๆอ่าทีนี้ช่องตรงกลาง
อ้อย
เรายังไม่ได้เติมลงไปใช่ไหมคะช่องตรงกลางเราจะเติมอะไรเอ่ยเราจะเติมอาหารที่ทั้งช้างและก็คน
กล้วย กล้วย
เหมือนกัน
ช่องกลางๆเนี่ยเรา
รส
ใช่ไหมคะ
ก็ต้องดูว่าช่องนี้กับช่องนี้ไหนมันซ้ำกันเราก็เอานั้นออกลงมาแล้วใส่
เรามาสังเกตในช่อง นะคะมีอะไรที่เป็นสัตว์ทำหน้าที่
ช้างกินอะไร
ช้าง
กันบ้างลูก
กิน
ช้างกินอ้อย
อ้อย
ช้างกินอ้อย
อันนี้อยู่ใน
คนก็กิน
อ้อย
อ้อย
เยี่ยมมากค่ะ
ช้างกินอ้อยไหม คนกินไหม อ่า ทั้งช้างทั้งคนกินก็เขียนลงไปอ้อย เห็นไหม
เด็กๆสังเกตคำต่อไปลูกมีอะไร
คนที่ซื้อเปิด
เดี๋ยวจะพาลอก
อีก ที่ใน
ลงเดี๋ยว
ที่แบบ
ช่องช้างแล้วก็คนกิน
อย่าเพิ่ง ฟังตามครูก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะพาลอกลง
ต่อไปอะไรลูก
ต่อไปอะไร
เหมือนกัน
กล้วย
เยี่ยมมากเลย
ดู กล้วย
ใช่ช้างก็กิน
ช้างกินกล้วย คนก็กินกล้วย
คนก็กิน
แปลว่าทั้งช้างและคนกินกล้วยก็ใส่กล้วยลงไป ใช่ไหม
และต่อไปแล้วลูกสังเกตอีกทีซิมีคำว่าอะไรคะ
อย่าพึ่ง ต่อไปมีอะไรเหมือนกันอีกสองช่องนี้
ช่อง
มีอะไรลูก
และเนี่ย
สับปะรดใช่ไหม
มีอะไรคะ
ไม่
นี่สับปะรด
มีอะไร
ช้างกินสับปะรดคนกินสับปะรดใช่ไหม
หา หรือชื่อตำรวจอะไรนะ
เราถามว่าช่องนี้ทั้งช้างและคนกิน
ช้าง
สับปะรด
สับปะรด เราก็เติมสับปะรดลงไป
ที่ ทั้งช้างแล้วก็คนกินเหมือนกันนะคะเราก็เอาสับปะรดมา
มันสับปะรดเติมแล้ว
อ้าวเด็กๆสังเกตดูอีกดูดีๆมีอีกไหมคะที่
มีอีกไหม มีอะไรเหมือนกันอีกไหม
ช่องนี้มีเหมือนกัน
สองช่องนี้มีอะไรเหมือนกันอีกไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มี
เยี่ยมมากค่ะไม่มีนะคะ ถึงนะ
ครูครับเสีย ไม่เสียลงไปเลยใช่ไหมครับ
ทีนี้เด็กๆสรุปพร้อมกันก่อนนะคะว่าอาหาร
สรุปพร้อมก่อน
ที่ช้างและคนกินเหมือนกันมีอะไรบ้างเอ่ยอันดับแรกคือ
ดู จัดกลุ่มอาหารและช้าง
ไอ้
อ้อยต่อไปคือ
ช้างกินอ้อย
ไอ้
กล้วย
ต่อไปคือ
สับปะรด
สับปะรด ไข
เยี่ยมมากเล่ ยนะคะนี่เด็กๆไป
หญ้า ใบไม
นะ
้
นะคะให้ครบ
ทีนี้
แบ่ง
อ่าช้างกินอะไรบ้างเขียนลงไป
อันนี้
อันนี้คนกินอ้อย
ช้างกิน
อ่า
กินกล้วย
อ่า
ก็
กินสับปะรด
อ่า
กิน
คนกินอะไรบ้างนะ
อ้อย
เฮ้ย
หลังจากนั้น
ก็อ้อย กล้วยสับปะรด
ขออธิบายงานต่อเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะ
อะไรขอไอไข่ไม้เอก
ไข่
อ่า
เราจะ
ปอลออา
ปลา
สมุด นะลูกนะ
ขออาวอขาวไม่โท
ขา
เอ อ
ทีนี้ฟังอธิบายนะคะหลังจากที่เด็กๆเติมลงไปในแบบฝึกหัดแล้วนะคะเราจะเอาไปเขียนลงในสมุดด้วยนะคะซึ่งเมื่อกี้เด็กๆเขียนวันที่แล้วใช่ไหมคะ เขียนแบบไรเขียนอย่างไร
ค่ะ
ไปในสมุดนะคะเขียนแบบนี้ลูกอ่าครูมีตัวอย่างให้ดู
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เด็กๆเขียนวันที่แล้วนะคะเราก็จะเอามาเขียนลงในสมุด
ใช่ค่ะ
นะคะเราก็จะบอกว่าหนึ่งช้างกินอะไรสองคนกินอะไรและสามช้างและคนกินอะไรบ้างนะคะเสร็จแล้วเด็กๆขีดเส้นใต้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย นะคะ หลังจาก
คุณครูครับที่ด้านในขอเขียนบัญชีก่อน
นะคะฟังอธิบายนะหลังจากนั้นเด็กๆฝึกอ่านให้คล่องเลยนะคะคำศัพท์เหล่านี้เด็กๆจะต้องอ่านได้ทุกคำนะคะ งานของเราวันนี้มีแค่นี้ลูก ง่ายไหมคะง่ายนิดเดียว